ความเสี่ยงไม่ได้เกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าในระยะที่ผ่านมาคุณผู้ชมน่าจะได้ยินได้ฟังข่าวคราวที่มันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเรือที่นำเที่ยวกันในทะเลนะคะ ซึ่งมีคลื่นลมแรงแล้วทำให้เรือล่ม ผ่านมากว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วค่ะ กับการค้นหานักท่องเที่ยวรวมถึงกุ๊กประจำเรือสวรรค์ทัวร์ซึ่งสูญหายไปในทะเลสองคนจากเหตุการณ์ที่เรือลำดังกล่าว จะพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำแต่เจอคลื่นลมแรงแล้วก็ล่มที่พังงาเมื่อสองวันก่อน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ทางศรชลภาคสามยังคงส่งเรือออกไปค้นหาต่อเนื่องค่ะ เรือตรวจการ เก้าเก้าห้า กองเรือภาคสาม และเรือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ออกค้นหาร่างนักท่องเที่ยวสัญชาติอังกฤษ และกุ๊กประจำเรือสวรรค์ทัวร์ที่สูญหายในทะเลรัศมี สิบห้า ไมล์ทะเล บริเวณทิศตะวันตกของหมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาค่ะ หลังจากที่เรือลำดังกล่าวล่มในทะเลขณะที่พานักท่องเที่ยวและลูกเรือรวม สิบแปด คนไปดำน้ำเมื่อสองวันก่อน มีเรือประมงเข้าไปช่วยเหลือได้ สิบหก คนนะคะการค้นหากองเรือภาคสามยังคงดำเนินการติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้ว มีการกำหนดพิกัดค้นหาตามแผนที่กำหนดไว้ ส่วนการค้นหาตามเกาะต่างๆที่คาดว่าผู้สูญหายอาจจะถูกคลื่นทะเลซัดไปติดตามเกาะแก่งต่างๆ ก็ให้ทางหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่เกาะสุรินทร์และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ออกค้นหา รวมทั้งขอความร่วมมือเรือประมงเรือนำเที่ยวในพื้นที่ให้ช่วยค้นหาอีกแรงหนึ่งและให้ช่วยแจ้งเบาะแสถ้าหากว่าพบผู้สูญหายทั้งสองคน ซึ่งในวันนี้ค่ะศรชลภาคสามและจังหวัดพังงาจะเปิดศูนย์บัญชาการส่วนหน้าค้นหานักท่องเที่ยวที่อำเภอคุระบุรีเพื่อกำหนดแผนค้นหาผู้สูญหายอีกครั้งและวางแผนส่งชุดนักประดาน้ำลงไปตรวจสอบในจุดที่เรือจมด้วยเพราะคาดว่าร่างของผู้สูญหายทั้งสองคนอาจจะติดอยู่ในเรือค่ะ ส่วนที่จังหวัดกระบี่คลื่นลมแรงในทะเลที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขากระบี่และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลในช่วงนี้นะคะเพราะว่าคลื่นสูงอาจจะทำให้ได้รับอันตรายส่วนเรือนำเที่ยวและเรือเล็กตอนนี้ห้ามออกจากฝั่งถ้าฝ่าฝืนคำเตือนจะถูกดำเนินการตามกฎหมายอาจถึงขั้นยึดใบอนุญาตประกอบกิจการเรือ ส่วนที่ท่าเทียบเรือประมงตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่เรือประมงพาณิชย์กว่า ยี่สิบ ลำเข้าจอดเทียบท่าหลังทะเลมีคลื่นสูงกว่า สาม เมตรเรือประมงยังไม่สามารถออกทะเลได้ในช่วงนี้ค่ะ